สวัสดีครับ ผลงานที่ได้สองตัวนี้คือของวันอาทิตย์เนาะครับ น้าเชษไป มันบ่มีหม้องตั้งกล้องครับ มันเป็นไม้โหดมาก น้าเพิ่นพาไป น่า น่าจะรู้เนาะครับ แถวบางยางเนาะครับ หลัง หลังประตูน้ำบางยางเนาะครับ มันเป็นพื้นปูนแคบๆเองครับ มันบ่มีหม้องตั้งกล้องเลย
สวัสดีครับมาเจอกันนะครับ พามาลุยมาตกปลาแบบเก่าครับ วนเวียนไปนี่แหละครับ น้อยกับคล้องกับทำกับน้อยกับมาสวนส้มครับอายุประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมไป ประตูน้ำบางยางมาครับ มันได้หลายอยู่ครับ แล้วแต่ผมก็ได้อยู่ สองตัว แต่ว่าอัน ผมมีหม่องตั้งกล้องครับผมเลยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปไว้ เดี๋ยวที่ ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับปลาที่ได้เมื่อวานนี้ เราก็ร่วมกับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ มาลุ้นนำกันครับ เป็นเงียบๆครับคลองนี่ก็ได้ปลาบ่เข้าครับ ปลามันเป็นน้ำดีแล้วนะครับแต่ ปลาบ่กิน เนี่ยก็สูตรเก่าแล้วครับ เนี่ยที่ใส่ สูตรเก่าแล้วครับ นี่ก็เที่ยงกว่าครับมาตั้งแต่ เก้าโมงเช้าครับ ก็ได้ปลาไปสองสามตัวเองครับ ปลา ปลานิ้นตัวหนึ่ง ครับตัวนั้นก็เป็นปลาครับ ก็ได้ทายครับ มาลุ้นตัวต่อไปน้ำกันครับน้ำน้ำ ของนี่มันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะเริ่มบ่กินเงียแล้วก็ที่หายไปแล้วก็ คุณล่ะครับปีหน้าพ่อกันไหม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์ เราออกมาตกปลา จักน้อยก็ได้กลับแล้วครับ บ่ายโมงบ่ายสองก็จะได้กลับแล้ว สิพามาเบิ่งผลงานมื้อนี้เด้อครับ บ่ได้ช็อตจักโตเนาะครับอันนี้ปลาได้แต่ ช่วงเช้าครับ บ่ผ่านเลยครับมื้อนี้ นี่ครับสามตัว มือแห้วก็แห้วเนาะครับนี่ ปลานิล ตามโตครับ คลิปนี้ก็ดีขอจบตรงนี้นะครับคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ น้าเชษพาลุยฝากติดตามช่องน้าเชษพาลุยด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องน้าเชษพาลุยน้ำเด้อครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ